สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Seven Knight Rebirth ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับสายฟรีตีมังกรชั้นหกนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลย
Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูมังกรกันเลยนะครับ นี่นะครับมังกรชั้นหกนะครับ นี่จะเห็นได้ว่าผมยังไม่ผ่านนะ แต่ผมรู้แล้วว่าผมจะผ่านนะครับผมก็เลยมาเริ่มทำคลิปนะอ่าอันนี้นะครับสำหรับมังกรนะครับเขาก็จะมีบอกด้วยว่าแนะนำว่าแบบให้ใช้ตัวอะไรนะครับก็คือสองตัวนี้นะครับเอามาใส่ทีมมันก็จะกันสตันได้ สองตัวนี้ถ้าเอามาใส่ทีม ก็จะกันเอ่อธาตุไฟได้นะครับแล้วก็สามตัวนี้นะครับเป็นตัว damage ที่เขาแนะนำนะครับก็คือมีจูปี้เซอินแล้วก็ ลาเชลนะครับซึ่งตัวเซอินเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากนะครับแต่ผมยังไม่มีนะ ก็นี้ผมเดี๋ยวผมใช้เป็นจูปี้นะครับกับลาเชลนะ อ่ะมาดูทีมนะครับก็ผมเปิดได้เจฟนะครับยังบวกห้ายังไม่ได้เลยนะคือเออยังขาดอยู่นะครับตังค์มันหมดอะตังค์มันเหลือน้อยมากนะครับ ก็จะมีเจฟหกดาวนะครับแต่บวกแค่สามเนาะแล้วก็ยูอิสี่ดาวนะครับอีวานห้าดาวบวกห้าครับลาเชลห้าดาวบวกห้าแล้วก็จูปี้ ห้าดาวบวกห้านะครับอ่ะ ไปเลยนะครับ เราจะจูปี้ยืนหลังนะจูปี้แรงสุดนะครับ skill เปิดสาม skill นะครับก็คือเดี๋ยวเราเอา ลาเชลนะครับ skill แรกนะครับเอ่อ skill ล่างเนี่ยจะเป็นการลดโจมตีของมังกรนะครับแล้ว skill สองเนี่ยจะเป็นลดเกราะมังกร แล้วก็ลดโจมตีกับลดเกราะมันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยต่อด้วยจูปี้ buff นะครับ จูปี้ buff skill ล่างเนี่ยมันจะเพิ่ม critical นะครับมันจะเพิ่ม critical rate นะครับเพิ่มโอกาส cri น่าจะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับ แล้วมันก็จะเข้าโหมดแบบว่า แบบไม่โดนล็อกเป้านะเออแต่ก็ยังโดน skill หมู่อยู่ดีนะครับก็ยังตายได้ อ่ะนี่นะครับปึ๊บ แล้วแต่ผมจะเอายูอีแวะ heal นิดนึงนะ นะครับ ยิงไปหนึ่งดอกก่อน บับเข้าไป คีไหม เออ คีนะครับ แต่ไม่ติดจุดอ่อน คีหกพันแปด จุดอ่อนด้วยจะหมื่นนะ โอ้ย ยูอีไม่ได้บงไม่ได้บับนะครับ ตายไปแล้ว ลาเชล ลาเชล skill หน่อย เออ ดูนะครับ จะตายแล้วมังกร ไม่เท่าไหร่ ชั้นหก ไม่เท่าไหร่นะครับผม ทุกคน ลาเชล ลาเชลได้ skill ไหม ลาเชล skill ไปแล้ว เอาลาเชลตายนะครับ เดี๋ยวเอาเจฟ เจฟลง อ่า ลาเชลฟื้นแล้ว ลาเชลฟื้นแล้ว ลาเชล skill หน่อย เออ ลดเกาะไป ปรับเข้าไปนะครับ เจ็ดร้อย แปดร้อย โดนไฟผงไฟเผานะ เห็นได้เลยนะ มังกรมันโดนไฟเผาเลือดลดเรื่อยๆนะครับ นี่เรียบร้อย มังกรตายแล้วนะครับ ชั้นหก เป็นไง ไม่ยากนะครับ แต่อาจจะต้องเล่นมือนิดนึงนะ ผมไม่แน่ใจว่า auto ผมจะผ่านหรือเปล่านะครับ ไม่น่าผ่านมั้ง auto ไม่เฉียดฉิวมากนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับ เอ่อ มังกรชั้นหก ใช้เวลาไปนาทีครึ่งเองนะครับ easy นะ ก็ไปทำทีมตามกันได้นะครับ สำหรับสายฟรีนะ ผมว่าอันนี้ผมไม่ได้มีแบบว่าซื้อตรงซื้อตัวอะไรด้วยนะ คือมันง่ายมาก คือเราก็ฟาร์มเพชรไปเรื่อยๆใช่ไหม ฟาร์มเพชรเราเอาตัวปั้นเวลสามสิบฟาร์มเพชรไปเรื่อยๆ อ่ะ ผมจะให้ดูกุญแจผมนะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับ เหลืออีกตั้งสิบห้ากล่องนะ สิบห้ากล่องเนี่ย กล่องหนึ่งได้กุญแจหกสิบดอกใช่ป่ะ ก็คือยังเหลือเพชรอีกหลายพันนะครับ เออ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าเกิดใครมีเซอินก็เอาเซอินมาแทนจูปี้นะครับ อืม ก็จะทำให้เราผ่านได้แบบง่ายดายนะครับ นี่ได้กุญแจอีกสามกล่องเนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ไปเล่นกันชั้นหก ถ่ายฟรี เนี่ยผมว่าแล้วเดี๋ยวผมต้องเปิดตู้เนี่ยหาเซอินว่ะ เห็นไหมเพราะว่าธรรมดาก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ป่ะ แต่ถ้าครบร้อยมันจะมีโอกาสได้เซอิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตู้นี้มันเลือกเลือกเรทได้นะครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้ว เอ้ย ก่อนไปก็กาชาซะหน่อยเว้ย เป็นเกลือ เกลือตามคาด พันเพชรเหรอ เฮ้ย เฮ้ย สี่ใบเลยอะ แล้วอันนี้มันโหดด้วย
악마 사냥 시 사라져라.
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
성십자 가
คลิปรีวิว
임무
มังกรแล้วกูได้มังกรแล้วไอ้กูได้เซอินแล้วกูจะไปทำตัวใหม่อีก
성 공했습 니다.
โอเคครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เจ็ดเค ได้เซอินปิดคลิป อ่ะ ไปแล้วครับผม เจอกันทุกคน สวัสดีครับ